คนจนกว่าน้ำตาลละลายนะครับ แล้วก็ลดตามพื้นเลยครับ คอกไก่ไก่เราก็ ไม่มีกลิ่นแล้วครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาขยาย อี เอ็ม ไว้ใช้ในสวนนะครับ ตอนนี้จะทำใส่เป็นถังเลยครับ แล้วก็บรรจุใส่ ใส่ถังน้ำมัน นะครับ น้ำมันเก่า น้ำมันเครื่องนะครับ ที่เตรียมมาไว้ ผมเตรียมไว้สามถังที่จะ ไว้ใช้งาน ตัวนี้ อี เอ็ม ที่ขยายไว้แล้วนะครับ ก็จะมีที่เตรียมไว้ก็คือตัว อี เอ็ม เอ้ยตัว อี เอ็ม นะครับ ตัวนี้ อี เอ็ม ที่ขยายมาหนึ่งรอบแล้ว เราจะเป็นกากน้ำตาลนะครับอันหนึ่ง แล้วก็ถังใส่น้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะตวงน้ำใส่นี่นะครับ แล้วก็จะเทใส่ถัง เพื่อจะได้ปริมาณไม่ไม่ไม่เหลือ จากภาชนะของเราที่เตรียมไว้นะครับ ครับเดี๋ยวเอาน้ำมาใส่กันครับ จะมีถังถังสี่ลิตรสองถังนะครับ แล้วก็ถังหกลิตร หนึ่งถัง ก็เกือบเต็มนะครับเผื่อตัว อี เอ็ม และกากน้ำตาลด้วยครับ ก็คงไม่เยอะเท่าไหร่ ตามปริมาณที่เราจะใส่นะครับ เราจะตวงเป็นถังเป็นถังเลยนะครับทีนี้ก็ถัง สี่ลิตร ทำทีเดียวเยอะๆเลยครับ ไม่ต้องทำเป็นขวด มัน เวลาใส่กรอกกรอกน้ำตาลกรอกยากนะครับ ถ้าทำเป็นถัง ถ้าทำถังอย่างเงี้ยไอใส่พวกแกลลอนเนี่ยจะง่ายกว่านะครับ นี่ทางหกลิตรนะครับ อี เอ็ม นี้เอาไว้ใช้เยอะนะครับ เพราะว่าเลี้ยงไก่ไข่อยู่ ก็จะไปใส่กับพวกอาหารผสมอาหารสีดใส่ตัวขี้มันนะครับ ข้างใน เพื่อดับกลิ่นนะครับ ไม่ให้มีกลิ่น ช่วยได้เยอะเลยครับ ถ้าไม่มี อี เอ็ม นี้กลิ่นกลิ่นแรงครับ ขี้ไก่กลิ่นแอมโมเนียมันแรง ที่ไม่ได้ อี เอ็ม นี้แย่เลยครับ อ่า เราครบสามถังนะครับ ครับเราก็จะมาตวงไอ้กากน้ำตาลกันนะครับ น้ำตาลนี้จะใช้อัตราส่วนไอ้สองขีดต่อหนึ่งกิโลนะครับสองขีดต่อหนึ่งกิโลทั้งหมดสิบสี่ลิตรนะครับ น้ำสิบสี่ลิตรก็จะใช้กากน้ำตาลประมาณสองกิโลกับแปดขีดนะครับ เดี๋ยวผมจะตวงใส่ขันเลย ขันนี้ขีดหนึ่งนะครับ ก็ทั้งหมดก็สามกิโลพอดีครับ ตัวนี้ก็สองกิโลนะครับ ก็มาเติมอีกแปดขีดครับ ก็ครบแล้วนะครับ เราก็คนให้น้ำตาลละลายครับทีนี้ก็จะนานหน่อยนะครับคนน้ำตาลละลาย เห็นว่าน้ำตาลเยิ้มครับ หลังจากนี้เราก็จะ อี เอ็ม ใส่นะครับ นี่คือ อี เอ็ม จากหัวเชื้อนะครับ ก็มาขยายไว้ แล้วเราก็จะมาขยายต่อนะครับ อืม กลิ่นนี้โอเคครับ ทีนี้ผมก็จะใส่เกือบขันหนึ่งนะครับ ไม่เป็นไร ใส่ไปเลย ขันหนึ่งครับ ขันหนึ่งเท่าไหร่ล่ะ โลครึ่ง อันนี้ก็ใส่ คนจนกว่าน้ำตาลละลายนะครับ ต้องมือคนเลยนะครับ จนนิ้วมือไม่ติด นี่ครับ ดูสี จะเข้ามาดูใกล้ๆครับ สีก็จะออกน้ำตาลนะครับ ไม่ดำมาก นี่นะครับ โอเค ถือว่าได้แล้วครับ ตอนนี้เราก็จะบรรจุลงถังนะครับ ที่เราจะเก็บ ครับ เราก็จะเอามากรอกใส่ถังนะครับ ทีนี้ ทั้งหมดสามถังที่เราเตรียมไว้ ง่ายๆครับ ถ้าเราใช้ปริมาณมาก แต่ถ้าเรากรอกทีละขวดนี่มันยากหน่อยครับ เพราะไอ้น้ำตาลมันจะละลายยาก เราคนยาก เต็มแล้วครับ มีทาง ทีนี้เราจะปิดแน่นนะครับ ไว้วันที่สองเรามาเปิดนะครับ เพื่อจะได้เช็คว่า อ่า อี เอ็ม ขยายหรือเปล่า ถ้าเปิดแล้ว อ่า ข้างในมีแก๊สก็จะแสดงว่าใช้ ใช้งานได้ครับ โดนมือโดนอะไรไม่เป็นไรนะครับ เป็นวัตถุอินทรีย์อยู่แล้ว เอาไปใส่ห้องน้ำก็ได้นะครับ พวกเนี้ย เต็มแล้วครับโอเคเหลืออยู่นิดนึงครับเดี๋ยวก็จะกรอกทั้งที่เหลือก็กรอกใส่ขวดนะครับ เพราะมันจะมีปริมาณที่เพิ่มขึ้นมากับกับไอตัว อี เอ็ม นะครับก็จะได้สามถังนะครับตัวนี้จะปิดให้แน่นก่อนนะครับอีกสองวันแล้วเรามาเปิดเดี๋ยวจะพาไปเดี๋ยวจะพาไปที่เราเลี้ยงไก่ไข่นะครับเราเอาไปใช้ยังไงนะครับ อี เอ็ม ที่เราทำเสร็จแล้วนะครับเราเลี้ยงไก่แล้วทำไมไก่ไม่มีกลิ่นนะครับเวลาเราใช้งานจริงใช้ยังไงนะครับครับเราก็จะใส่น้ำใน ฝักบัวเรานะครับ ตัวบัวรดน้ำ ตัวนี้น้ำเปล่านะครับ เราจะผสมกับไอตัว อี เอ็ม ที่เราทำเสร็จแล้วด้วยนะครับต้องผสมน้ำเปล่าไปด้วยเอาสักครึ่งนึงครับได้แล้วเราก็ ตวงใส่เลยนะครับ ผสมกับน้ำเปล่า ที่จริงผมก็กะเอาเลยครับ อืมเทไปเลย ก็คนๆให้เข้ากันให้เข้ากับน้ำนะครับ ไปครับ ครับเราก็จะลดตามพื้นเลยนะครับ โดนไก่ก็ไม่เป็นไรครับ ครับแค่นี้ข้อไก่ไก่เราก็ ไม่มีกลิ่นแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับเจอกันครั้งหน้าสวัสดีครับ